สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอ มาอัปเดต แปลงปลูกมัน หนึ่งไร่ นะ ใช้น้ำหมักแทนปุ๋ยเรามาดูครับ นะอันนี้หญ้ารกเลย มาดูส่วนสูงนี่ ส่วนสูงนี้ท่วมหัวแล้วท่วมหัวกว่าแล้ว นะ แล้วก็เราฉีดน้ำหมักไปสองรอบแล้ว ตอนนี้ รอบที่สามเรายังไม่ได้ฉีดเลยหญ้า สูง เยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาหา เวลา ฟ้าเปิดนะก็จะฉีดยาฆ่าหญ้า รอบที่สามบวกกับน้ำหมัก ใส่ก็คือห้าลิตรต่อหนึ่งเป้นะ แล้วก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง แล้ว เราจะเร่ง ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะ เราจะใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เร่งหัว หลังจากหมดฝนแล้ว แล้วก็ ส่วนที่ ที่เป็นน้ำซับน้ำซึมที่ก่อนโน้นอ่ะต้นตอนนี้ต้นมันก็แค่คืบแค่ ศอก เราก็จะเอายูเรียมากระทุ้งสักเล็กน้อย นะครับส่วนที่โตๆนี้ เราจะใช้ สี่อะไรศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะเพื่อเร่งหัวแต่ก่อนที่จะ ใส่ปุ๋ยเราจะ ฉีดยา ฆ่าหญ้า ไกลโฟซิเนตบวกกับ ใส่น้ำหมัก ห้าลิตรนะครับอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับซึ่ง นี่ โตหลายแล้ว นะอันไหนที่คุมดิน ก็คุมแล้ว นะอันไหนที่ อันนี้ อันนี้ก็พอได้แต่อันนี้คือเล็กๆอันนี้เราจะต้อง เป็นหย่อมๆเนี่ย เราจะต้องเอายูเรียมากระทุ้งตอนท้ายหมดฝน อันนี้ก็สูงท่วมหัวแล้ว นี่คือภาพรวม แล้ว เดี๋ยวดูว่า เข้าแล้ง แล้วเราจะมาขุด จะได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็คือดินเริ่มแตกแล้วนะ ดินเริ่มแตกแล้ว สังเกต ดินเริ่ม เริ่มแตก ดินเริ่มฟูขึ้นแตกขึ้น นะครับ ครับมาอัปเดตกัน นะ ดินเริ่มแตกแล้ว โอเค ครับอัปเดต แปลง ไหนขอดูอีกหน่อยสิ แปลง ฉีดน้ำหมัก ไม่ง้อปุ๋ยอันนี้หญ้าขึ้นละอันนี้หญ้าข้างๆนะ ไหนโอ้โห นะนี่ ปาล์มต้นนิดเดียวปลูกแซมป่าปาล์มนะนี่ดินเริ่มแตกแล้ว ดินเริ่มแตกแล้ว โอเค นี่ดินเริ่มแตกแล้วทุกคน เริ่มลงหัวแล้ว นี่น้ำหมักชีวภาพ นะดูเบาไม่ได้ แต่มีตอนท้ายนู่นท้ายกระริมนู่น เป็นน้ำซับน้ำซึม แต่ว่ามันที่เป็นน้ำซับซึมก็ขึ้นมาเป็น เป็นศอกละ เป็นศอกแล้ว อ่าแล้วเดี๋ยวเราพอหมดฝนดีแล้วหมดเช้าแล้ว ฉีดยาอีกรอบหนึ่งพาเปิดน้ำเราก็จะอัดปุ๋ยยูเรียท้ายๆนู้นแต่ที่ใหญ่ๆอย่างนี้เราจะใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เพื่อเร่งหัวปิดท้ายโอเค ครับ มาอัปเดตแปลง ใช้น้ำหมัก แทนปุ๋ยไม่ง้อปุ๋ย แปลงไม่ง้อปุ๋ยนะ นี่ครับเนี่ยโอ้โห สูงท่วมหัวแล้ว โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่าน สวัสดีครับ